จ๊ะเอ้ ใส่ เฮ็ดหยังอันนั่น นอนอยู่ผู้เดียวบ่ อุ้ย อุ้ย ตัวนอนอยู่ผู้เดียวบ่ลูกบ่ เอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย บ่ นอนอยู่ผู้เดียวบ่ นี่เอ้ยตื่นมายิ้มเปื่อยๆดิ้นอยู่ผู้เดียวบ่ลูกบ่ บ่ลูกล่ะ อ้ายตื่นอ้ายดิ้นอยู่ผู้เดียวบ่ หึ อ้ายอมตีนบ่ลูกหึ ฮะฮะฮะ อีนอนผู้เดียวอันนี้บ่ลูก ตื่นแล้วก็ลิ้นผู้เดียวคำหูนี่เนาะอันนี้บ่เอ้าเฮ็ดหยังอะนะ เออเฮ็ดหยังอะนะ จ๊ะ เฮ็ดหยัง <laughs> อมตีนบ่ลูกบ่ บ่ กินตีนตัวเองอันนี้ บ่ อ้ายสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องไงเนาะ เนาะ อ่ะสวัสดีป้าลุงเลย สวัสดี สวัสดีป้าลุงเลย ยังบัดนี้ ฮะ สวัสดีครับ อุ้ย พบพ่อกับคนน้อย <laughs> โอ้ยเอ้า อารมณ์ดีเด้อว่ะ บ่ ตื่นนอนอารมณ์ดีเด้อว่ะวินนี่ วิน อุ้ย เอ๊ะ สวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ เก่งแท้นี่ บ่ จนนู่นตามมันแม่นี่ อุ้ย นอนน่ะก็ตื่นบ่อันนี้ว่าตื่นดินผู้เดียวคำหูนี่ป้าลุงเอ้ยอันนี้บ่ลูกใส่เอ้ยเชอเด้ เอ้ยเชอมาป้าแล้วกับเอ้ยนิว เอ้ยเชอมาป้าแล้วกับเอ้ยนิว บ่ลูก อุ้ยอุ้ย เอ้ยเชอลงมาดินน้ำกับเมื่อแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ใส่เอ้ยนิวก็ไปดินน้ำเอ้ยเชอบัดนี้บ่ลูก อ้ายก็นอนผู้เดียวหาก็ตื่นป้าลุงเอ้ยว่า เฮ้ยไม่ได้ เฮ็ดหยัง เฮ้น่ะน่ะกินตีนตัวเองเลยเว้ย ฮะ อุ้ย ลงมาเลย ลงมาเลย นอนอุ่นจ้าบ่ โอ้ย เฮ้ย เอ้ยเหี่ยวเสือตัวเองบ่ นี่ เหี่ยวเสือบ่ โอ้ยวินเหนียวได้เสือนี่ อ่ะสบายดีป้าลุงอะไรล่ะ สวัสดีครับ ผมพบกับกินวินเนอร์อีกแล้วป้าลุง ยังบาด ข้างกีรี ข้างเกเร ตื่นมากะดินผู้เดียวป้าลุงเอ้ยบ่รู้ละ แม่ก็ซ้อมเบิ่งเพิ่นเพิ่นดิ้นอยู่ผู้เดียวอยู่อู่บ่ นอนเต็มตื่นบ่ลูกบ่ มื้อนี้แม่บ่ได้พาไปนอนอยู่ห่มม่วงย่านมดแดงคบ เนาะ มดแดงคบแก้มแล้วป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไป มื้อนี้เนาะลูกเนาะ นอนอยู่ตูบน้อยแม่ตุ้ยมื้อนี้ซั่น ใช่ตุ้ยเด้ ห้องตุ้ยดู ตุ้ยเอ้ยมาหาวินเตือน วิน ลงมาบ่ ลงบ่แม่อุ้มลงไหม มาลงมาคุยกับป้าลุงไหม ลงมาลงละ ตุ้ยมาเลย เอ้า วิน เฮ้ย วิน อะไรวะ อุ้ย เออมาลงมาลงมา ลงมาลงกับปลาลุงไหม ไหนอุ้มลงเด้อ เด้อเด้อเด้อ จ้าเอ นั่นเฮ้ยเฮ้ยพี่ดูพี่ พี่เลย มาพี่มันสบายดีป้าลุงกันตัวเว้ยตัวนี้เว้ย เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับ ว้ายสลิปบ่นี่ ฮะใส่สลิปหน่อยบ่เนี่ย ป้าลุงเห็นกระจู้เลยได้นี่ได้ หืม นี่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  อาปูอ่ะ ได้มาลูก กินกระจู้เลย เฮ้ย เหยียดคิงนิ่ง <laughs> เอาเอ้ย สั่งคนหน่อยดี เอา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  สั่งคนหน่อยดี ว้าย อาจจะไม่ได้ ไปไปนอนบนแดงครบปะ ไปดินบ้านชวนปะ ไป ไป เฮ้ยแม่นแน่น้ำมักมุกน้ำใหม่ปะ เฮ้ยดูอีมุกน้ำใหม่แล้วบ่เด้อ เฮ้ย ใส่ ใส่ให้เอ้ยเชอเด้ เอ้ยเชอมาปะวินแล้วบ่ มาปะวินแล้ว แน่แน่แน่ป้าป้าแม่อุ้มไปดิบ้านสวนไปใส่ปะน้ำพอแขกปะ ว้ายใช่ลูก ตัดภาพมาวันนี้การอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่เด้อป้าลุงเอ้ย วินพาวินเนอร์เลาะทงก่อนเด้อบาดนี้ คอยคำยามแรงแล้วคนน้อยอยากให้ย่างเลาะแล้วป้าลุงเอ้ยมาดู สบายดีสวัสดียามค่ำๆเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ให้ดู พบพ่อกันตอนค่ำๆเด้อป้าลุงสะไป พาวินเนอร์ย่างไปบ้านสวนก่อนเด้อบาดนี้เด้อ เฮ้ย <laughs> ทำไมอยากนอนนะบ่บาดนี้ บ่ดุละ ฮะเบิ่งไม่ใช่ป้าลุงเบิ่งเฮ้ยอยากนอนเลย บ่ อือบ่อุ้ยมียังเต็มหน้านะ ไม่ตุ้ยเขี้ยวหมากบ่ดุนะฮะ ฮะ ให้ป้าลุงมาเลย ป้าลุงมาเลยนี่ มีตุ้ยเขี้ยวหมากบ่นี่ <laughs> มีตุ้ยอุ้มมีตุ้ยเขี้ยวหมากบ่ดุละบ่ ฮะ ใส่เฮ็ดจิเวอยู่แท้ เฮ้ยเฮ้ย ใส่กล้องหลังเด้อป้าลุงจ้ะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยพ่อแขกดิ แขกเอ้ย พ่อแขกเอ้ยอยู่ไสเด้ พ่อแขกเนาะ ว้ายมึงเนี่ยวิน แบกกินน้ำเลยวิน เห็นบ่ลูก พ่อแขกเห็ดแหว่แหว่กินน้ำแล้วนี่ พูดมากระซอมนะป้าลุงเอ้ยเนาะ ใช่ลูกละ ใช่ มาวินเนอร์มาอยู่บ้านสวนเด้อเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้านสวนเฮาก็ได้ อยู่โฮมม่วง มาวิน เห็นบ่ลูก เพิ่นก็เบิ่งได้ป้าลุงเอ้ย เฮ้ย เบิ่งแม่นะ มึงแม่บ่ลูกหึหึเห็นบ่เห็นบ่เอ้ยเฮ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 ้ยตื่นดิเฮ้ยเห็นบ่หึเห็นบ่แม่น่ะเห็นแม่แล้วป้าลุงเอ้ย ใช่ลูกเห็นแม่แล้วบ่ลุงน่ะสบายดีสวัสดีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนะเฮ้ยสบายดีเด้อป้าลุงสบายดีจ้ะสบายดีเฮ้ยเบิ่งแม่นะอ้ายวินเนอร์เบิ่งแม่ป้าลุงเอ้ยเฮ้ยฮะผูกแม่ไปแล้วมากินอีกแล้ววินแม่น้อยไว้แล้ววินวินพูดอ้ายแม่น้อยกะหลังมากินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคอยคำยามแรงผู้ทางนั้นกะเพิ่นเฮ็ดหัวอ้อมหัวอยู่ให้ตูโอบ่วินตูโออ้อมหัวอยู่อันนี้เฮ้ยนี่กินน้ำเลยวินกินน้ำแล้วแม่น้อยกินน้ำแล้วพุ่นเป็นไงตัวน้อยๆก็วินมาเลยวินพุ่นตกน้ำวินอืมปอแขกเฮ็ดสระไว้ให้ปอแขกเฮ็ดสระน้อยไว้ให้แว่น้อยว้าเฮ้ยเว้ยผีตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ยังบ่ออกลูกอยู่เว้ยฮะวินวินเบิ่งเด้อป้าลุงเพิ่นก็เบิ่งแบ่น้อยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วผู้ไผมาผู้ไผมาผู้ไผมาน่ะเฮ้ยบ่แขกมาเอาเร็วเว้ยบ่แขกมาเอาว้าวงเนี่ย
อื
โอ้ยเละใส่รถ
อเด้ใช่แล้วจักหมู่จะเอาเลยบ่เอา
เอ้ยอุ้ย
อืมจอยเอ้ยบ่าวจอย
อุ้ย อ่ะสบายดีป้าลุงกัน
เอาสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
เออสบายดีเด้อป้าลุงสบายดีเด้อป้าแขก
สบายดีสบายดี สบายดีสาวครับ
สบายดี
สบายดี
เอ้ยเละใส่รถเห็นบ่แขกมากระโดดลงน่อง
อ้าย
บ่วินเอ
ไปไป้ไป
ยไปเฮ็ดหัวนำบ่แขกบ่
เออทั่วไปอืม
ตู้โอเฮ็ดหัวแล้วจ้ะ
โอ้ยนี่คนเฮ็ดทั่วไป
เฮ็ดหัวมันเพิ่นยังบ่ปลูกอยู่
อืม
อืม
ทั่วยังบ่แล้ว
ผู้เพิ่นพอแขกง่ายเอาเสาดินมายับออกให้มันกว้างพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่ให้เอาหน่อยเรายังให้หลายๆ เรายังให้เอาหลายพี่น้องเอ้ยแมงนิ้วตอนแรกออกมาแต่เฮือนเพิ่นพอแขกก็เลยย้ายมา ใหญ่ออกมาอีกพี่น้องเนาะพอดีอ้อมเบิดเดินเฮือนเลยป้าผู้ นิ่งไปผู้
อืม คือครับว่า
ชื่อคักปัญญังเนาะวินเนาะ คือเอานักไม้ใส่น้ำพอ
เอาแล้วมันมันมันได้ตอกเด้
โอ
มัน้สีโบเนี่ย
อันนี้มันตกบ่ได้สิอันนี้เอาลวดบ่
เอาลวดมัด
ลวดมัดอ่ะ
ให้มันครึ่งแน่ว่ะ
อืมโดยผู้ ป้าพี่น้องไอ้คักปัญญังบาดยาวเหยียดเลย
มึงนี่ลูกมึง
ผู้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย้
อุ้ย หัวหน้าบ่นี่
หัวหน้าเพิ่นเนี่ยนี่หัวหน้าเพิ่นบ่นี่
หัวหน้าบ่นี่เฮ้ย
หัวหน้าเพิ่นแน่นี่ หัวหน้าเพิ่นแน่นี่
วินใส่จังงานพ่อนี่
ใส่ซี่ว่ะ
สี่อันดิสี่ได้มันหนักทีโพดไปจัก
บ่อยสี่
ยันว่ามัน เอ้าสี่กับเพียงนี้ เนาะ
สาม
สามเลยนี่
สามเลยห้าสี่ห้าพวกนี้
สี่ เฮ้ย
อืม
ห้านี่สูงโพด
ห้าพอดี
ห้าพอดีได้มันหังบ่มี
โอ้ขอห้าพอดี
<laughs>
เออเพียงคอพอดีแล้วงัวจะบ่ติด
อืม มันหักบ่มีอันอันนี้นี่ติเจ้า
ห้าเดียว โอ้ นี่ได้
เอามาแต่พุ่นบ่เนี่ยเอามาแต่ก้อนั่นพุ่นบ่
บ่แล้วเฮ้ย
มาใช่ใช่
พ่อนั่นยังบ่ได้มา
เอามาใช่ใช่นี่
โอ้เอาบ้างเอานี่แล้ว
อันเก่าบ่
อืม
อ๋อ
เอา
ใครอยู่สนวินมั่งเอาอันเก่าใครอยู่
เอาตัวเอาตัวนั้นมาใส่ที่นี่ก่อนนะ
อันก็อันหนึ่งอันพอวันนี้ซื้อมายังอยู่ติ
ยังอยู่
เออพอดีได้เป็นเป็นสี่เป็นห้า
เป็นห้า
พี่น้องเลยเนาะ โอ้คักคักคักเนาะวินเนาะ ยาวซื่อเลยบาทนี่เออเด้อ เอ้ย
อุ้ยหัวหน้าเพิ่น
หัวหน้าบ่นี่
หัวหน้าเพิ่นนี่
เว้ยอยากนอนอีกแล้วอ่ะนี่ บ่วิน
เอ้ยบุย
อยากนอนอีกแล้วนี่มึงในตู้เฮ็ดเฮ็ดอันหัวให้คักซ้ำบาทนี่
เบาขี้ข้านเพิ่นนี่ เบาขี้ข้านเพิ่นนี่
อุ้ย คนขี้ก้านบ่อันนี้บ่บ่
อืม คนขี้ข้านนี่
เฮ้ย
อืม
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น ไปใส่วินพุ่นเอาแบะพุ่นเอาเออล้างเอาลวดมาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหไม่เลยครับไป เอาไปครับไป
เฮ้ ล้างมากินน้ำแล้วน้องวินเนาะ
กินน้ำแล้ว
ล้างมากินน้ำแล้ววิน เอ้ย ไปไม่เห็นหัวนะบกแทกนะ
บ่มันก็มุนได้บัดมันก็คักแล้วบัด ไปหา กูออกไปพุทธ
ทางนั้นอีกแน่เนาะ
มันก็ว่า
ทางอ้อมข้างนั้นอีกบาดนี่
เอาบ่เฮาก็ว่าโอ้ นี่ยังทำเลย
คักอยู่ไม้ใส่น้ำกะ
อืม
มันลักซื้ออยู่
เออมันไม่ไงมันรักมันคักคือ
เนาะ โอ้ยคักอยู่พี่น้องเอ้ยไม้ใส่น้ำเพราะว่าตกอันนี้ยันมัน
มันได้ตอกวะ
ยันมันบ่แน่นบ่
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลวด อืมแน่นอยู่ได
แน่นเลย ให้มันให้มันครึ่งน้ำเนาะ
ให้มันนั่นบ่มันยันลักบ่แน่นบ่ กอยปูนบ่หนัก
พออยู่
โอ้สวยจังเลย <laughs> บ่ มึงในพ่อเบิ่งกันเจ้า อุ้ย
อืม
เป็นอะไรงามบ่
งามบ่ลูกอ่ะ
ฮะ
งามบ่
คักบ่ตรงน่ะ
อืมทุทุทุ
อ่ะทูกัน ทู
ทุซะ ทุทุทุเพิ่นดูซะ
ทูทูปลาลุงดู
ทุยาเด้อซะทุยาเด้อ
ทูปลาลุงดูลูก
ทุทุยา
ว้า
ห่านทุได้ห่านเอ้าเอ้า
ย ฮ่าฮ่า <laughs> ไปยังอ่ะน่ะ
เป็นยังไง
อุ้ย
เออ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย เป็นยังไงนะเอ้ย บ่ อ้าย
เออ
เชื่อเชื่อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชื่อแล้วเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยน้องวิน สุดยอดเลยจ้ะ ยังบ่พอข้างนั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะข้างนี้ได้แล้วรักดิน ยังข้างนั่นบาทนี่ ข้างทางหน้าได้ได้บ่ทางหน้า
ข้างหน้าได้แล้ว
ได้แล้วยังแต่ข้างนี้เนาะ
เออข้างข้างนี้แล้ว
ยังแต่ข้างนี้พี่น้องเอ้ยไปพุ่น พุ่น ยังบ่ได้
ปีหน้าปีหน้าน้องดินเนาะ
พี่หน้าพี่คือพุ่นแล
ปีหน้าปีห้น้าอีกน้องดิน
วน้องวินเนาะ ให้พอบุญหาเงินได้ก่อนน้องวิน นี่เป็นทั้งสวนมันบ่แขกบ่
อืม
ภาคนี่
ทางนั้นสวนเสียสวนมัน
<laughs> เพิ่นสิเฮ็ดปลูกมันพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเบิดนี่ก็ได้เป็นเท่าไรล้านพ่อแขกเอ้ย
โอ้
กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปู อ่าเด้อ
ว่าสิคุมสิสิมันแล้วก็
ให้จ้างเพิ่นมาไถบ่นี่
ทั่วอีก เฮ็ดอู้ห่ออีกพุ่นอีกหลอดพุ่น
พุ่นบ่เอาฮอดพุ่นบ่
พุ่นแล้วให้นานโอ้
ให้ตัวนั้นน่ะแม่นเอาแล้วเนาะ
เอาแล้ว
เพราะว่าเฮาบ่ได้ดำนาใส่เด้ โอ้ยใช้ดุเอาฮอดใช้ดุล่ะ
เฮ้ยหำ เฮ้ยลูก
ฮะ เอาเบิดเลยนี่นู่นนี่วินเอาเบิดเลย
อืม
บ่วิน
อืมมันว่า บ่ใช่
ใช่ดุ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ อุ้ย
บ่ เอาพุ่นบ่ หึ
เฮ้ย แม่นยังบาดนี่
อืมเบิ่งอย่างเดียวบาด
ชึ่งแล้วบาดนี่
เบิ่งอย่างเดียวบาด
อยากนอนอีกแน่
บ่ เบิ่งหยังบาดเลย
เฮ้ยกินได้ก็นอนเพิ่นน่ะ
ฮะ กินแล้วก็นอน
<laughs>
ตาเทิบเข้าเทิบเข้าบ่เพิ่นนี่
อ่า
อยากนอนบ่ลูกบ่ ฮะ
โอ้แนมไปทางนั้นเป็นค่อยลงเลยพี่น้องไงเนาะผู้
นอนนอนสิไป ไปสินอนนอน
เพื่อนแม่น้องนิวนี่เป็นบอนนูน นูนกูมูพี่น้องไงเนาะ ทางนั้นเนี่ยค่อย
นอนจูโก้
โดยทางเพื่อนแม่น้องนิวนี่เป็น บอนนูนเลยพี่น้องไงเด้ เดี๋ยวขึ้นมาสิเห็นนูนพี่น้องไงเนาะ แต่ว่าทั้งลุ่มพุ่นสิค่อยพี่น้องไง อืม เป็นอะไรซื้อเหยียดเลยบ่ตัว อ้าเตอ คักปัญญังบัดดิ เฮ็ดคักเด้อ เอาคักๆได้เอาซื่อๆเด้อ อืมผู้แดดจองพี่น้องเอ้ย ค่อยคำยามแรงแล้วบาดนี้ เมื่อนอนหรอบ่วิน
นอนลูกวินบ่นอนบ่
นอนยามมื้อแดงครบแล้วลูก
บ่แต่ครบแล้วลูกไอ้นี่มันกะ
อยากนอนแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ไปไปเอานอนครบ
ป้าป้าสะเอาน้องวินเนอร์เพิ่นเมื่อนอนก่อนเด้อบ้านนี้ป้าลุงเลยเนาะ ก่อนอื่นกะ สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเลยเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย
ลูกแม่ครับ
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยพาป้าลุงมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเลยเนาะ
มาอะไรเบ้บ่ลูกเลย นอนมาได้
บรรยากาศบ้านสวนของเฮา
แม่แล้วนี่
พี่น้องเลย เดี๋ยวไปสั่งใดก็เห็นเบิดพี่น้องเลยเนาะอยู่นู่นเพื่อนแม่น้องนิว เป็นนู่นพี่น้องเลย